สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับอัปเดตฟุตบอล ฟุตบอลอัปเดต by จันตองอีกเช่นเคยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตผลงาน ทีมชาติ ชุดใหญ่นะครับสำหรับการเล่นเอเชียนคัพนะครับ เกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อใครอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลหรืออาจจะลืมๆเนาะ ก็คือเอเชียนคัพเนี่ยนะครับ ก็ สรุปง่ายๆก็คือเป็น บอลชิงแชมป์ ทวีปนะครับเอเชียก็เทียบเท่ากับพวก บอลยูโรบอลโกปาอเมริกานะครับ แล้วก็ถือว่าเป็น บอลแข่งขันระดับทวีปที่เก่าแก่ที่สุดเป็นอันดับ2รองจากโกปาอเมริกาด้วยนะครับเพราะว่า เอเชียนคัพเนี่ยแต่ง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2499 หรือ 1956 ก็นับตอนนี้ก็ 65-66 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเก่าแก่ปีพอสมควรนะครับแล้วก็ จะจัดกันทุก4ปีนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็อาจจะเลื่อนมาหน่อย ปีนี้ก็จีนเจ้าภาพก็ ติดโควิดนะครับก็ขอเลื่อนนะครับขอ ยกเลิกการเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้จริงๆเอเชียนคัพเนี่ย ทีมที่เข้าไปรอแล้วนะมันจะมีอยู่ทั้งหมด13 ทีมนะครับ แต่ตอนนี้ก็ตัดเจ้าภาพออก แต่จีนเขาเข้าไปแล้วนะฮะก็เหลือ12 ทีม 12 รวมกับ 13 ที่เจ้าภาพที่ยังไม่มีนะครับครับผมมาอัปเดต ผลงานทีมชาติไทยชุดใหญ่กันแล้วกันนะครับสำหรับ ผลงานเอเชียนคัพนะครับ เตะไปแล้ว1นัดนะครับวันที่8มิถุนา พบกับมันดีฟนะครับเราก็เอาชนะไป 3-0 นะครับซึ่งตรงกับ U23 เราด้วยเนาะแต่เตะก่อน1ชั่วโมงนะครับ และอีกคู่หนึ่งนะครับของสายเราก็คืออุซเบกิสถานนะครับ เตะนัดแรกเหมือนกันก็ชนะศรีลังกามาเท่ากันเลยนะครับสกอร์ก็คือ 3-0 นะครับ และก็ มาดูตารางคะแนนกันนิดนึงก็คือ ตอนนี้อุซเบกิสถานนะครับเตะ1ชนะ1เท่ากันกับไทยนะครับแต่ว่า แล้วก็บวก3เท่ากันนะครับ อุซเบกิสถานนี่เป็นเจ้าภาพนะครับ คราวนี้มาดู โปรแกรมนัดต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับก็คือ วันที่11มิถุนายนนี่นะครับเราจะ วันเสาร์นี้นะครับ เราจะพบกับศรีลังกานะครับในเวลา 19 นาฬิกานะครับ แล้วก็คู่ต่อมาก็มันดีฟจะพบกับอุซเบกิสถานก็ 22 นาฬิกา 30 นาทีก็คือ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้คือ โปรแกรมนัดที่จะถึงนี้คือวันเสาร์นะครับแล้วก็นัดสุดท้ายก็คือวันที่14มิถุนายนเนี่ย เวลา 19 นาฬิกามันดีฟจะพบกับศรีลังกาแล้วก็ อุซเบกิสถานจะพบกับไทย ในเวลา 22:30 น.นะครับตามเวลาในประเทศไทย ครับผม อัปเดตนิดนึงก็คือ ตอนนี้มันเหลือ ที่เข้ารอบไปแล้วก็คือ12ทีมเนาะ12รวมกับ13ที่เจ้าภาพที่ยังไม่มีนะครับ คราวนี้ที่เราเตะรอบคัดเลือกอย่างเนี้ยเราจะ เตะ อยู่6กลุ่มนะครับ โดย6กลุ่ม24ทีมนี่ มีอยู่4ทีมนะ6 4 24แล้วก็ เราจะคัดเอาที่1ในของแต่ละกลุ่มเข้ารอบไปเลยนะครับ ส่วนอันดับ2จะคัดเอาเพียง5กลุ่มนะครับอีกกลุ่มอีกทีมหนึ่งก็จะตกรอบเอาง่ายๆสำหรับทีมที่ได้ลำดับที่2อะเนาะ ก็ ถ้าเกิดไทยได้6แต้ม วันเสาร์นี้ก็คิดว่าน่าจะผ่าน รอบนี้ 100% นะครับเพราะว่ามันมีบางสายที่เสมอกันแล้วนะครับ ครับผม สำหรับ การพบกันระหว่าง ไทยกับ ศรีลังกานะครับ เอาดูสถิตินิดหนึ่งนะครับไทยเคยพบกับศรีลังกาเนี่ย7ครั้งนะครับ เราเป็นฝ่ายเอาชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับ ยิงได้ทั้งหมด25ประตูเสียเพียง3ประตูเท่านั้นนะครับ และก็ ครั้งล่าสุดที่เราเจอกันกับศรีลังกาก็คือ วันที่26พฤษภาคม2544นะครับโอ้ก็นานมาแล้วเนาะ4 4 5 4 6 4กับ20ปีแล้วนะครับก็คือบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ตอนนั้นเราก็ชนะศรีลังกาไป3-0นะครับ โดยซิโก้ยิง2ประตูแล้วก็เสกสรรปิตุรัตน์ยิง1ประตูนะครับ ครับผม และนี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ โปรแกรมการถ่ายทอดสดเอเชียนคัพทีมชาติชุดใหญ่นะครับ ทีมชาติไทยพบกับศรีลังกาจะพบกันในวันเสาร์นี้นะครับย้ำอีกทีนะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ส่วนการถ่ายทอดสดก็ช่องไทยรัฐทีวีนะครับ32แล้วก็ AIS Play นะครับเลือกดูได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาตรงนี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่หน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ